มุ้งนี่ก็สาม เอามาใส่กันมันก็เป็น6 เมตร
ครับ
มันก็ลงตัวไปใส่กับพยางพอดี
ครับ
มันว่าขาไม้มันทั้งเทียมมันก็ตกลงมามันก็พิการ
ครับ
อีมันตัวมันก็ไปกัดกัน
อืม
อันแก่แต่ว่าเป็นหยังบ่กินกันจังซี่บ่กิน
ครับ
คันมันสิชอบกินอันตอนอ่อนๆนั่นนะ
ครับ
ไทยขาบไม้ แต่มีหยามีหยังก็บ่ใครกินกันดอก บ่แออัด ก็สิว่าซั่นมันก็จับไปทั่วทิศทั่วแดน
ครับ
มันก็ได้อยู่ไผอยู่มันได้
ครับพ่อสวัสดีครับคุณพ่อชื่อหยังครับผม
คือประยุนคือบุญศาสตร์
ประยูนกับมนศาสตร์
เหมือนดำเนิน
ครับอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่เนาะ
แม่น
พ่อบัดนี้ผมสิ สอบถามวิธีการเฮ็ดคอกแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ที่พ่อใช้มีหยังเนี่ยครับ
แล้วพระแปลก เขาต้องว่างว่าพยางมันกว้าง4 เมตรพยางมันจะขึ้นมา ทางได้50 เซน
มุ้งนี่เขาใส่เป็นมุ้งหยังพ่อ
ฮะ
มุ้งอีหยังเขาเอิ้นนี่
มุ้งขาว
มุ้งขาว
บ่เป็นมุ้งเขียวมุ้งขาวมันสิมันกว่ามุ้งเขียว
ครับมันเป็นเอ็นแม่นบ่พ่อ
เป็นเอ็น มาในเฮาก็ต้อง อัน มัน คันใส่รักกลางนี่มันสิจ่อพยางบาดเฮาต้องใส่ลวดนี่ ลวดใส่รักตัวพุ่น ดึงตึงๆใส่รักกลาง
ดึง มาใส่ตัวนี้
มาใส่ตัวนี้ ตัวหัวมัน จัก3-4 เซน5 เซน
ครับ
บาดนี้เฮาก็ เอาไม้นี่เฮาผ่าครึ่งนี่
ไม่หยังพ่อ
ไม้ไผ่นี่ไม้ไผ่นี่
ไม้ไผ่ผ่าครึ่ง
ผ่าครึ่งบาดนี้เฮาก็เราสิกง
ครับ
กงลงมาทึ่งหลังลวดนี่ ตัวที่แรกใส่ทึ่งหลังลวดนี่คุณ
อ๋อตัวแรกใส่เทิงลวด
ตัวแรกใส่ทึ่งว่าเฮ็ดให้เฮ็ดเอาไม้ค้ำไม้ย่ำให้เฮาใส่บ่ให้มันเอ็นมันหยัง
ครับ
บานใส่แล้วบานนี้ เฮาใส่ทึ่งๆแล้ว บานนี้เฮาก็ เฮาว่าที่เฮาสิปูมุ้งนี่เฮาต้องใส่แรงซะเกินในพยางกันฝน
ครับ
แต่ว่ามันบ่ให้มัน นั่นบ่ให้มันแอ่นลงมาน้ำสิหงครึ่ง
มันจักสั่นพ่อนั่นผ้ามุ้งแล้วก็ผ้าสแลน แล้วก็เทิงๆเป็นผ้ายางบ่
เป็นพยางกันฝนน่ะ
อ๋อ
บานตัวที่บานนี่บานรุ่นมาเฮาก็ ไม่บ่ต้องไปหยิบมาเลยอันข้างๆนี่
ครับ
บ่ต้องหยิบ เฮาพาไม้ครึ่ง
หนีบเอา
บานนี้เอา เฮาเฮ็ดมุ้งลงมาเฮาก็ ดึงพยางขึ้นมา เอามุ้งลงไป
อ๋อตะปูตอกหนีบ
บานตีไม้ ไม้แต่ว่าไม้รับเดียวกันแต่ตีแนบเข้าไปเลย
ครับ
คันหยิบนี่ มันสอบจะขาดอันกับเข้าไปหยิบเพื่อพยางมันบาง
อืม ครับ
บานเฮาก็รวดตัวนี้ดึงไม้ใส่กันได้ก่อนเฮาสิ ก่อนเฮาสิใส่แสลงใส่หยังใส่พยาง
ถึงลวดไว้ก่อน
ดึงไม้ ดึงไม้ดึงบ่ให้มัน คันใส่ไม้นี่มันสิงะออกจังซี่
อ๋อมันสิยัน
มันสิยันไม้สิยันออกเขาต้อง
มันสิเคลื่อนโตมันทำไมตัวนี้ตัวโกง
ไม่ต้องดึงลวดไว้ซะกัน
ๆครับ
บาดนี้ เขาก็สิเริ่มเฮ็ดมาทั้งฝุ่นนะว่าท่านเขาสิเอาจักมิดกระทางเริ่มมาทั้งฝุ่น ก็ค่อยเฮ็ดมาทีละห้อง
ครับ
เฮ็ดมาเอามุ้งใส่ก็เอาไม้ตัวที่สองนี่ ดันขึ้นไป
ครับ
มันยังเป็นตัวเบิ่งนี่
อืม
ดันขึ้นไป ก็ตะปูเข็มนี่น้อยนี่ ตอกแนบแนบแนบมา แล้วก็ดึงมาอีก
ครับ
ดึงมาอีกตัวที่สองเขาก็ ขันมาว่าไรก็ปลดลวดออกซะเกิน ปลดตัวนั่นละ พอเราเฮ็ดใหม่เดียวเขาจึงเอาลวดสอดใส่น้ำหู
ครับ
ดึงเข้ามาให้มันได้ซ้ำเก่า
เออเฮ็ดทีละห้องทีละห้องมาแล้วติ
ดึงมาได้ซ้ำเก่า ปลดตัว อันพยางนี่โอ้ยอันมุงให้มิดตัวกลางนี่
ครับ
ให้มาน้ำลวดตัวกลางเลย
ให้มันตรงเสมอมาเลยมัน
มันก็ได้สีวงบัดนี้เดี๋ยวเขาเบิ่งมันสีวงมันสีโบกมีหลักกลางกันเนาะ
ครับ
มันก็ได้หนาเบิ่ง
คอกความยาวจักเมตรครับ
ความยาวนี่9 เมตร
ความยาว9 เมตร
บ้าน9 เมตรคันเขาเฮ็ดเขาต้องเอาพยาง10 เมตร ที่ว่าขึ้นอีกคันมาข้างได้50
ครับ
เซนคันเขาไปซื้อพยางเขาต้องเอา 10 เมตร
ครับ แล้วคอกของพ่อนี่บรรจุได้หลายปานใดครับไข่มันนี่
3 โล
3 โล
ของเจ้าของ
คอกนี้บรรจุได้ประมาณ3 โลคือ
3 โลนี่
บ่แออัด
บ่แออัดนี่ ก็สิวางซั่นมันก็จับไปทั่วทิศทั่วแดน
ครับ
มันก็ได้อยู่ไผอยู่มันได้
แล้วตั๊กแตนพ่อมันมีปัญหาเลี้ยงมันกินกันมันหยังบ่
มี
กินด้วยกัน
มันกินตอนนั้น ตอนมันทายขาบไม้ซุ่มแกนี่
ที่
ตัวมันพิการนี่
ที่มันหลอกครับที่
ตัวมันออกขาบไม้มันทั้งเทียมันก็ตกลงมามันก็พิการ
ครับ
มันตัวมันก็ไปกัดกัน
อืม
อันแก่เนี่ยบ่เป็นหยังบ่กินกันจังซี่บ่กิน
ครับ
คันมันสิชอบกินอันตอนอ่อนๆนั่นน่ะ
ครับ
ไทยขาบไม้ แต่มีหยามีหยังก็บ่ใครกินกันดอก
บัดนี้ผมสิถามมัน เรื่องงบประมาณที่พ่อเฮ็ดคอกนี่หมดหลายปานใดครับ
เดี๋ยวแต่มุงนี่ก็ ซื้อมา30 เมตร มันเป็นไม้เนาะ เป็น2,700
2,700
อันนี้เม็ดละ50 บาท เม็ดหนึ่งผ้าปูนี่
ครับ ครับ
เม็ดละ50 บาท มันก็เป็น10 เม็ดมัน500
ครับ สิบต้นทุนได้สิประมาณ3,000กว่า
จะมาอยู่ 3,000 กว่า
ครับถ้าบ่รวมค่าแรงเนาะ
ฮะ
อันนี้ก็เป็นประตูยางเขาเลยเนาะพ่อ โอ้เฮ็ดดีมาตรฐานครับ ฝนลงนี่เป็นหยังบ่พ่อฝนตกฝนหยังมันหัวมันเอ็นบ่
บ่เป็นหยัง
ปลอดภัย
ร่มเกิดบ่เป็นนั่น
ครับ
คือว่ามัน นี่เด้ลวดนี่เด้
อืม
คือว่าสองละลักนี่กับลักฝุ่น
เป็น
มันก็พังแน่นอยู่แล้ว
ครับเป็นตัวยึดเลยแม่นบ่
เป็นตัวยึดอยู่แล้ว
ดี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 ขอบคุณหลายๆพ่อที่มาให้ความรู้ครับสวัสดีครับผม